จำนวนผู้ต้องขังในเรือนจำและอัตราการกระทำผิดซ้ำเป็นดัชนีสำคัญที่บ่งชี้ถึงสภาวะการความสงบสุขของแต่ละสังคม ในทางตรงกันข้าม การดูแลผู้ต้องขังให้เป็นไปตามมาตรฐานระดับนานาชาติ สะท้อนถึงความสามารถในการสร้างความสงบสุขและคุณภาพชีวิตของประชาชนในแต่ละประเทศ โครงการเรือนจำสุขภาวะ โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมมือกับเรือนจำหลายแห่งของประเทศ พัฒนานวัตกรรม โดยใช้วิธีวิทยา การวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม เพื่อให้ได้ความรู้และตัวอย่างเรือนจำที่ดี ในการฟื้นฟูดูแลผู้ต้องขังขณะอยู่ในเรือนจำให้มีพลังชีวิต ตระหนักในคุณค่าของตัวเอง มีความพร้อมรับมือกับปัญหาและอุปสรรคในชีวิต ทั้งในขณะที่อยู่ในเรือนจำและเมื่อพ้นโทษ ไปจนถึงนวัตกรรมการสื่อสารสาธารณะ เพื่อให้สังคมมองเรือนจำผู้ต้องขังและผู้พ้นโทษในทางบวก ซึ่งเป็นการลดอคติ และยอมรับผู้พ้นโทษในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่ไม่ต่างจากคนทั่วไป เป้าหมายหลักของการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม ไม่ใช่การสร้างความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับสถานการณ์หรือพฤติกรรม แต่เป็นกระบวนการทำงานร่วมกันของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง กิจกรรมต่างๆ ได้รับการคัดสรรมาอย่างรอบคอบ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ตามเป้าหมาย เช่น การฝึกโยคะ ศิลปะการแสดง การนำศิลปะมาใช้ในการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ การทำผลิตภัณฑ์ซึ่งเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาท้องถิ่น การสร้างพื้นที่สีเขียวในเรือนจำ การนำผลงานของผู้ต้องขังออกสู่พื้นที่สาธารณชน ซึ่งเป็นการทำให้เสียงเงียบเป็นเสียงที่มีพลังในสังคม ทำให้คนทั่วไปยอมรับผู้ต้องขังและผู้พ้นโทษ กระบวนการทำงานเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เรือนจำ ผู้ต้องขัง นักวิชาการ ปราชญ์ชุมชน ผู้บริหารและผู้ทำงานในหน่วยงานของรัฐและองค์กรเอกชน สสส และผู้ปฏิบัติงานโครงการเรือนจำสุขภาวะ การวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ร่วมกันของทุกฝ่าย เมื่อกิจกรรมต่างๆเริ่มดำเนินการ จะมีการพูดคุยปรึกษาถึงปัญหา ความผิดพลาด และความสำเร็จร่วมกัน แก้ไขปัญหาเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย รวมทั้งประเมินว่า เป้าหมายที่ตั้งไว้ยังใช้ได้หรือไม่ หากไม่ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ โดยอาศัยการเรียนรู้และตกลงร่วมกัน กระบวนการเหล่านี้จะดำเนินการต่อไปจนสิ้นสุดโครงการ นวัตกรรมและความรู้ที่ได้จากกระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม จึงเป็นความรู้ที่เป็นผลรวมของการกระทำและการไตร่ตรองมาแล้ว เป็นความรู้ที่มาจากการกระทำ การทบทวนไตร่ตรอง เพื่อแก้ปัญหาหรือสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง นำไปปฏิบัติได้จริง และเป็นประโยชน์สำหรับการดำเนินการต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมาย